ไข่เจียวใส่น้ำมันนิดเดียวพี่น้อง ใส่เพื่อจะบ่ให้จึงบ่ให้อัน แล้วก็บ่ให้ติด ขึ้นทั้งวัน ใส่เพื่อจะบ่ให้จึงบ่ให้อัน แล้วก็บ่ให้ติดนาทีสองทุ่มแล้วล่ะ จะทุละมากพี่น้อง เขาคำ จะถัก ไข่เจียวใส่น้ำมันนิดเดียวพี่น้อง ครับ เฮ็ดเองแซ่บเอง อืม เหมือนกันพี่น้อง ใส่เพื่อจะบ่ให้จึงบ่ให้อัน แล้วก็บ่ให้ติด เหมือนกันพี่น้อง จะถัก ปวดหลายใจห่างกลิ่นเนาะ ครับ เฮ็ดเองแซ่บเอง อืม จะถัก ขึ้นทั้งวัน ขึ้นทั้งวัน อืม น่าสิสองทุ่มแล้วล่ะ จะธุระมากพี่น้อง เขาคำ ผัดผักกระเฉด ผัดผักกระเฉดนะคะทุกคน กินอาหารสองอย่างพี่น้องผัดผักกระเฉด ผัดผักกระเฉดนะคะทุกคน กินอาหารสองอย่างพี่น้อง ใช้ผู้จะบ่อยจึงบ่ให้อัน เราก็บ่ให้ติด เหมือนกันพี่น้องน่าสิสองทุ่มแล้วล่ะ จะธุระมากพี่น้อง เขาคำ มีผัดผักกระเฉดใส่หมูสับพี่น้อง นี่ก็สวยนะคะ นี่ก็เจ้า กินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้าน่าสิสองทุ่มแล้วล่ะ จะธุระมากพี่น้อง เขาคำ น่าสิสองทุ่มแล้วล่ะ จะธุระมากพี่น้อง เขาคำ มีผัดผักกระเฉดใส่หมูสับพี่น้อง นี่ก็สวยนะคะ นี่ก็เจ้า กินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า ใช้ผู้จะบ่อยจึงบ่ให้อัน เราก็บ่ให้ติด นั่งกินอยู่ในบ้าน มันมืดเลยไงก็เลยเข้ามาในบ้าน มากินน้ำกันได้ค่ะได้มากินน้ำกัน ต้นนี้ก็ ขึ้นประมาณ กินข้าวแลงน้ำกันพี่น้อง สองทุ่ม ไข่เจียว กัน เหมือนกันพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดชิมเนี่ยเฮ็ดเอง ไม่ได้ซื้อให้พี่น้องเฮ็ดเองเลย ไข่เจียวก็เฮ็ดเอง ผักกระเฉดก็ทำเองนะคะนี่ผัดผักกระเฉดใส่หมูสับพี่น้อง นี่ก็สวยนะคะ นี่ก็เจ้า กินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า อืม น่าสิสองทุ่มแล้วล่ะ จะพูดละมากพี่น้อง เขาคำ ครับ เฮ็ดเองแซ่บเอง ถึง จะถัก ไข่เจียวใส่น้ำมันนิดเดียวพี่น้อง อืม อืม ถึง มีผัดผักกระเฉดใส่หมูสับพี่น้อง นี่ก็สวยนะคะ นี่ก็เจ้า กินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า เหมือนกันพี่น้องน่าสิสองทุ่มแล้วล่ะ จะพูดละมากพี่น้อง เขาคำ หิว ปวดหลายใจห่างกินเนาะ ใช้ผู้จะบ่อยจึงบ่ให้อัน มาก็บ่ให้ติด ปวดหลายใจห่างกินเนาะ ขึ้นประมาณ มีผัดผักกระเฉดใส่หมูสับพี่น้อง นี่ก็สวยนะคะ นี่ก็เจ้า กินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้าจะถัก เหมือนกันพี่น้อง อืม น่าสิสองทุ่มแล้วล่ะ แต่ธุระมากพี่น้อง เขาคำ อืม ใช้ผู้จะบ่ให้จึงบ่ให้อัน แบบบ่ให้ติด ขึ้นทั้งวัน ขึ้นทั้งวัน